สวัสดีครับ ผมเบียร์ Ch.Erawan นะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ คุณลูกค้ามีรถที่สมรรถนะสูง และมีรถที่ปลอดภัยสูงไว้ใช้งานกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ วันนี้เบียร์ขอแนะนำเจ้า Deepal S07 นะครับ คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตานะครับผมเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับผมมาพร้อมกับระบบช่วยเตือนออกนอกเลนนะครับ พร้อมดึงกลับอัตโนมัตินะครับ ระบบพวกนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเจ้า Deepal S07 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมีอีกหลายระบบนะครับที่ช่วยเตือนนะครับผมแต่เบียร์เอายกตัวอย่างมาแค่เบื้องต้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับที่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยเวลาฝนตกหรือเวลาอะไรพวกเนี้ยอย่างพวกมาระบบไม้ปัดน้ำฝนฉุกเฉินก็ใช้งานได้เลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเบียร์จะมาแนะนำเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยครับ 0800258145 เบียร์ Ch.Erawan ครับ สวัสดีครับ